ขณะนี้นะครับเราชมรมรักแม่สรวยนะฮะกำลังจะเดินทางไปบูรณะสถานปฏิบัติธรรมท่ามกลางที่ ความร้อนจากแสงแดดที่ร้อนระอุมากครับตามมาเลยครับพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่การเดินทางสู่สถานปฏิบัติธรรมณวัดณบ้านป่าบงนะครับ ตอนนี้เรามีโชเฟอร์ใจดีผู้อุปการรถ
อุปการะ
อีซูดีแม็ก All New เป็นพาหนะในการเดินทางไปทำบุญครั้งนี้นะครับ โดยที่เพื่อนๆเราอยู่ ทำสร้างกุฏิสร้างโบสถ์รออยู่ที่นู่นแล้วฮะ
มีคานด้วย ขวางไปไม่ได้ โอ้อย่างนี้ไปไม่ได้เลย ถ่ายไปกันเถอะ
เดินทางเข้าสู่สถานปฏิบัติธรรมนะ อันนี้เป็นถนนสายย่อยในหมู่บ้านนะฮะ เป็นทางดินลูกรัง ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ในการเดินทาง ห่างจากตัวหมู่บ้านประมาณ สี่กิโลเมตรนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเนินดอย นิดหน่อยฮะ มีตัวเบาเลยนั่นมีคนขึ้นเลยกันนี่เบากันเนี่ย
เขามาห้องก้าเขามาจ้างก้า
แต่ว่าอย่างหลังคาแตกแล้วกันนะ
เราไม่เห็นเราบอกว่าเออยามันสำคัญอะไรเกี่ยวอะไร
อันนี้มันจะละลายที่หลังคา
ไม่ช่วยแล้ว อู้
เออยังหมด
มันหมดแล้วเห็นไหม
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว แล้ว
ยังไม่เยอะเลยค่ะ
เออยัง บอกเขาหันหน้ามาหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ไม่เป็นกรรมการมาตั้งละน้องนะ
นั่นเนาะ ตักโทรไปบอกเจนนิเฟอร์คิมเลยยังไงล่ะ อะตัวเจ๊
ว่าจะดันเลยเหรอโอ้ไม่มีแรงพอทั้งสอง
เอาสู้ สองคนสู้
สองคนไม่ไปหรอกไม่ได้ไม่ตัวเบาด้วยนะ
ได้เกือบเสร็จแล้วนะคะ เหลือหลังคาเหลือฐาน ซึ่งเดี๋ยวคงคุยกันอีกทีนึงนะคะ พ่อบอกห้าสิบห้าสิบเหลืออีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไปสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองสามคนไงก็ไม่ไป เพราะว่าไม่ใช่เบาๆนั่นนะ
วันหน้าเรามีตังค์จะล้อมด้วยมุงลวด ล้อมมุงลวดหมดเลย
แล้วเดี๋ยวนี้ก็มุ้งเฮแล้วก็เอานั่นเสียเอานั่น
อะไร
ต้องหายไปไหน
โครงการแล้วนะคะ ตอนนี้สามโครงการก็คือทำป้ายวัดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำทางเดินกุฏิสามเส้นเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือแต่วิหาร เอ้ย เหลือโบสถ์นะคะ เหลือโบสถ์ซึ่งเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงนะคะ ว่าจะทำยังไงต่อ
โอ้ยโคตรยุง